ถวายทาน ก็อาจจะเป็นผ้าป่า หรืออาจจะเป็นทานแบบอื่นเป็นสังฆทาน ฉะนั้นพุทธศาสนิกชน จึงมีความปรารถนามีความหวัง ในอันที่จะมีโอกาสได้ทอดกฐินสักครั้งหนึ่งในชีวิต หรือแม้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพ หลายท่านก็เก็บเกี่ยวบุญนี้กันไปหลายๆวัดด้วยกัน ซึ่งเป็นที่น่ายินดีอนุโมทนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อแห่งความสุข เธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลย ฉะนั้นดังที่คุณบุษบา ได้กล่าวว่ามีความสุขที่สุด นั่นก็เป็นนั้นว่าได้รับบุญเป็นที่สำเร็จเรียบร้อย และความสุขเหล่านี้จะสถิตอยู่ในดวงใจตราบนานเท่านาน พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ และเราก็จะได้ทำบุญกันเรื่อยๆไป ซึ่งมีถึงสิบประการ ได้แก่การให้ทาน การสมาทานศีล การเจริญภาวนา การขนขวายช่วยเหลือ การอ่อนน้อมถ่อมตน การฟังธรรม การแสดงธรรม การอุทิศส่วนบุญ การรับส่วนบุญ การทำความเห็นให้ตรง เรามีโอกาสพบบุญใด ก็พึงเก็บเกี่ยวกระทำบุญนั้น เพราะบุญเป็นตัวสนับสนุนให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า บุญจึงเป็นเครื่องมือแห่งการพัฒนาชีวิต สร้างสันติสุขให้แก่สังคม สร้างที่พึ่งทางใจ ให้แก่ศาสนิกชนโดยทั่วไป กฐินทานที่ท่านได้กระทำพร้อมด้วยบริวาร ซึ่งได้กระทำในวันนี้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ และตั้งไว้ดีแล้ว จะสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย และได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ แก่ผู้ที่ท่านรัก ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว ก็ล้วนจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นการสร้างบุญก็คือการสร้างสันติภาพ ณโรงฮอลล์แห่งนี้ ศาลาแห่งนี้ที่พวกเราได้มานั่งกัน จึงอบอวลไปด้วยมิตรภาพ และก็บุญกุศล มีจิตใจที่มีสันติสุข การประกอบกฐินในวันนี้ไม่เพียงแต่ถวายพระ ผ้ากฐินเท่านั้น แต่ยังถือว่าหนึ่งเป็นเป็นพุทธประเพณี นั่นก็คือได้ถวายกฐินต่อกันมาอีกหนึ่งปี และปีนี้ก็เป็นปี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพิเศษมาก ต่อมาก็เป็นประเพณีของชาวพุทธนะไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวเขมรชาวลาวชาวยวน ซึ่งได้มาพบกันหลายชาติชาวอเมริกันด้วยในวันนี้ และประการที่สามเป็นงานแสดงวัฒนธรรม ที่สวยงามอย่างมาก วัฒนธรรมก็คือวิถีชีวิตมีอาหารซึ่งแต่ละท่านแต่ละภาคของประเทศไทยแต่ละชาติได้นำมา นี่คือตัววัฒนธรรมซึ่งเป็นการแสดงออกที่สวยงาม เป็นการแสดงออกทั้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็เป็นวัฒนธรรม หรือเป็นเรื่องของการร้องรำวันนี้อาจจะมีเล็กน้อยแต่เป็นสัญลักษณ์ที่งดงาม เพื่อจะแสดงสภาวะจิตว่าเมื่อจิตมีความสุขสูงสุดแล้ว สุดท้ายก็กลับสู่ภาวะปกติ อาจจะร้องจะรำจะดิ้นจะรนแต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งสงบ อันนี้ก็เหมือนชีวิตชีวิตแท้จริงคือความสงบแต่ความวุ่นวายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บเกี่ยว ผลจากการมาทอดกฐินได้ มากมายทีเดียว และอีกส่วนหนึ่ง หัวใจของกฐินดังที่ได้คุยเมื่อเช้าว่าเป็นเรื่องของผ้า ดังที่มีบทสนทนา ของพระเจ้าอุเทนราชกับพระอานนท์ คราวหนึ่งพระอานนท์ได้ไปแสดงธรรมในบรมราชวัง และก็ได้รับผ้ามาผืนหนึ่ง เมื่อออกมาถึงหน้าพระราชวัง พระเจ้าอุเทนราชซึ่งไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสมาก่อน ก็ได้ถามท่านว่าเอาจีวรผืนนี้ไปไหน พระอานนท์ก็ตอบว่านำไปถวายแก่ภิกษุผู้มีจีวรเก่า แล้วเมื่อท่านก็ถามต่อไว้ว่าเมื่อผ้าเก่าแล้วจะทำอย่างไรต่อไป พระอานนท์ก็ไปตอบว่าเมื่อเก่าแล้วก็จะนำมาเย็บ อย่างดี เมื่อเย็บแล้วทำอะไรต่อไป ท่านก็ตอบว่าทำผ้าปูที่นอน เมื่อทำผ้าปูที่นอนแล้วทำอะไรต่อไป ทำผ้าเพดาน เมื่อทำผ้าเพดานเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อไป ก็นำมาทำผ้าเช็ดเท้า เมื่อทำผ้าเช็ดเท้าแล้วทำอะไรต่อไปได้ ก็นำมาตำกับ โคลนแล้วก็ฉาบฝาได้ ท่านไม่มีศรัทธามาก่อน แต่ฟังพระอานนท์แสดงธรรมเพลินๆ จิตใจปลาบปลื้มจึงถวายไปอีกห้าร้อยผืน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคติธรรม นั่นก็คือว่าในสมัยโบราณนั้นผ้าหายาก พวกเราอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีผ้าหาได้ง่าย ก็สามารถจะประยุกต์ใช้ หากจะซื้อผ้าผืนใหม่ก็นึกถึงพระอานนท์ว่าผืนเดิมของเราได้ลองเย็บแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เย็บ ก็อาจจะไปชมร้านช้อปปิ้งแล้วเดินตัวเปล่าก็เป็นได้ เพราะมีคติธรรมติดตัวของเราไป เพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดเรื่องของการมัธยัสถ์ก็เป็นคติธรรมอันหนึ่งที่ทุกคนพึงจะมี เพราะการประหยัดมัธยัสถ์จะทำให้เราช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติของโลกช่วยลดสภาวะโลกร้อน และจะช่วยสืบทอดทรัพยากรต่างๆ ไปสู่คนรุ่นหลังเป็นการทำบุญโดยอัตโนมัติ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชน ท่านมีเจ้าภาพเป็นต้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสงบเยือกเย็นในจิตใจ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ในอาชีพในการงานทุกทิศภาราตรีกาลเทอญ